สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้เรามีกล่องนี้มา unbox แกะกล่องส่องแผงนะครับ ตัวนี้ก็คือ High Grade Ashsaviour นะครับ Ashsaviour Ashsaviour อะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นหุ่นในซีรีส์ Super Robot War Origin นะครับผมนี่โลโก้เขาก็จะประมาณนี้นะครับ High Grade SRWOG นะครับ ก็จะเป็นหุ่นตัว Ashsaviour เนาะเขาเรียก Ashsaviour นะครับ ในซีรีส์นี้นะครับผมประกอบไปแล้วกี่ตัววะ น่าจะ 3 ตัวมั้งครับผมทำรีวิวไปหมดแล้วนะครับ มีไดเซนกามีกันเลออนนะครับ มีไวริสเตอร์ลองไปตามดูกันได้นะครับผมทำรีวิวไว้แล้วเนาะซึ่งในซีรีส์ Super Robot War Origin นะครับก็เป็นหุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าฉีกออกมาจากกันดั้มกันพลานะครับผมว่าหุ่นเนี่ยมันจะมีดีไซน์รูปลักษณ์ที่มันแบบไม่ซ้ำซากจำเจเหมือนของกันดั้มนะครับเพราะว่ากันดั้มเนี่ยอาจจะแบบเราต่อมานานนะครับ ก็อาจจะซ้ำๆซ้ำๆอะไรแบบนี้นะครับผมก็หันมาเล่น Super Robot War Origin ได้นะครับอ่ะมาดูหน้า box art กันสักหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นงานล่าสุดของปีนี้เลยนะครับ หน้า box art นะครับก็จะมีหุ่น Ashsaviour ตรงนี้นะครับผมก็เป็น Bandai Spirit ปี 2025 นะครับ Bandai โลโก้ฟ้านั่นเองนะครับด้านข้างกล่องนะครับก็จะมี action ของตัว Ashsaviour นะครับเขาก็จะมีอาวุธนะติดอยู่ที่ไหล่ของเขานะครับ มันก็สามารถมาใช้เป็น funnel ได้นะครับคล้ายๆ funnel เนาะนี่ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะโชว์ให้เห็นด้านหลังนะครับ rear view นะครับ front view นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวคนขับเนาะก็จะมีโลโก้บอกนะครับว่าเฮ้ยไม่ต้องใช้กาวนะ no glue นะครับใช้ครีมแล้วก็แบ่งแยกสีมาอย่างดีนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปแกะกล่องส่องแผงพร้อมกันเลยครับ โอเค เปิดกล่องไปพร้อมกันเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามานับถุงกันก่อนนะครับ มีอยู่ 1 ถุง 2 ถุง ตัวนี้ประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ ประมาณ 1,000 เนาะสำหรับในซีรีส์ Super Robot War Origin นะครับ 1,000 ก็ถือว่าโอเคนะ High Grade ในซีรีส์นี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีโครงในนะครับ แต่ว่าตัวหุ่นนี่ก็ดีไซน์ดีนะ ดีไซน์แล้วก็detail ดีมากๆด้วยเหมือนกันนะครับผม ก็ความสูงมันเนี่ยก็จะสูงกว่า High Grade บ้างเหมือนกันนะ บางตัวสักประมาณสัก 17 เซนแต่ก็ยังไม่สูงถึง Master Grade นะครับ สามถุง อันนี้ 4 ถุง โทนหุ่นนะครับ โทนสีของตัวหุ่นตัวนี้ก็จะมีสีขาวน้ำเงิน แดงนะครับ มีอยู่ประมาณ 3 สีนี่แหละนะครับ สีเหลืองด้วยอ่ะ อันนี้เป็น Action Base นะครับ เป็นแกนใส Action Base มีมาให้นะครับ มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นแกนใสที่ไว้ใช้ค้ำตัวหุ่น แล้วก็ไว้ใช้เล่นกับตัว funnel ทั้ง 6 ของเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของคู่มือนะครับ มีทั้งหมด 6 ถุงใหญ่นะครับผมแล้วก็คู่มือนั่นเองนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทีละอย่างกันเลยครับ ก่อนอื่นมาดูคู่มือกันก่อนนะครับ คู่มือจะเป็นแผ่นพับนะครับ เหมือนกับ high grade เนาะ แผ่นพับประมาณ1 2 3 4 5 5 พับนะครับ 5 แผ่น 5 หน้านะครับ ก็ 2 ฝั่งก็เป็น 10 หน้าพอดีนะครับ ก็ด้านการประกบประกอบนะครับ ฝั่งการประกบประกอบเนี่ยก็จะเป็นสีขาวดำเนาะ เป็นสีขาวดำแล้วก็ดูง่ายอยู่นะครับ ด้านการประกอบเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆ เท่าที่ดูเนี่ยไม่เยอะนะ ดูไม่เยอะดูต่อง่ายไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ เรานับแผงกันสักหน่อยนะสำหรับในส่วนของตัวหุ่นนะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มีทั้งหมด 11 แผงนะครับ เป็น Action Base ซะ3แผงนะครับผม แล้วก็อันนี้อีก 8 นะครับ ตัวหุ่นอีก 8 เนาะ ก็ไม่เยอะนะ พอๆกับ high grade ทั่วๆไปนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูถุงแรกกันเลยครับ ถุงแรกนะครับผมก็เป็น Action Base เนาะ อันนี้เดี๋ยวผมไม่แกะละกัน ยังไม่แกะนะครับ เพราะว่ามันเป็น Action Base เฉยๆนะครับผมก็จะเป็นแท่งใสๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวฐานมันจะออกขุ่นๆนิดนึงนะ ตัวฐานจะออกขุ่นๆนิดนึง อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับที่เขามีมาให้เป็นสติกเกอร์ฟลอยนะครับ สติกเกอร์ฟลอยก็มีประมาณหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็มีตัวสติกเกอร์ที่ผมไม่ค่อยชอบที่เขาจะไว้ใช้ติดกับวงกลมนะ แล้วก็จะมีรอยบากรอยบากรอยบากไว้แล้วไว้ให้เราติดตรงวงกลมอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับนี่ พวกนี้น่าจะไม่ติดสักอันน่ะดูแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูถุงต่อไปกันครับ ถุงต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของมีมือแล้วก็ช่วงชุดเกราะที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ขอแกะถุงดูสักหน่อยนะครับ มีแผง multicolor มา1แผงนะฮะ multicolor จะมีสีดำ สีเทาแล้วก็สีแดงนะครับ ลองดูในส่วนของสีเทาดู สีดำดู detail รายละเอียดดีนะครับ ก็ไม่ได้มี detail อะไรที่แบบซับซ้อนมากนะครับ เป็นแบบเรียบๆคลาสสิกคลาสสิกสไตล์ Super Robot War เมื่อก่อนนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยที่เราเคยเล่นเกม Super Robot War Origin เนี่ยมันจะเป็นหุ่นที่ เป็น SD นะเป็นสเกลที่ไม่สมส่วนนะครับ แต่ตัวนี้เขาทำเป็นแบบ real มานะครับ เป็นเหมือน หุ่นที่แบบดูสมส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับผม ลองดู จุดเชื่อมต่อของแผง runner นะครับ ก็ยังถือว่าเล็กอยู่นะ เล็กอยู่นะครับ น่าจะเก็บได้ง่ายอยู่ ก็ไม่ได้แบบใหญ่น่าเกลียดนะ ก็กำลังดีกำลังดีนะครับ เป็นเกรดแบบตรงนะครับ ไม่ได้มี undergate เนาะ อันนี้จะเป็นชิ้นของแผงสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยน่าจะต้องใช้การขัดอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยมันจะมีความเล็กอยู่นะ พวกจุดเชื่อมต่อแผง runner นะครับ มีความเล็กอยู่น่าจะพอครีมคมๆก็น่าจะโอเคนะเนื้อสัมผัสดีมากนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวไปดูแผงต่อไปกันครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงคล้ายๆเมื่อกี้เนาะเป็นข้อตรงข้อต่อต่างๆ แล้วก็เกราะสีน้ำเงินนะครับ พวกข้อต่อต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสีเทา เทาเข้มเทาเข้มนะครับ เป็นแผง B2 นะฮะ ใช้ได้นะใช้ได้นะ งานดีงานดีนะครับ ใครยังไม่เคยลอง Super Robot War Origin นะ ผมแนะนำเหมือนกันนะลายนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะน่าเล่นนะครับ แล้วก็ดูแตกต่างดูแตกต่างนะครับนี่ detail รายละเอียดที่เขาใส่ให้มาก็พอสมควรอันนี้แผงสีน้ำเงินนะครับ นี่ช่วงอกเขาช่วงไหล่นะครับ ก็เหมือนแผงเบิ้ลเมื่อกี้นะแต่ดูมือนิดนึงอันนี้ในส่วนของตัวปืนนะครับ แล้วก็มือของตัวหุ่นนะฮะ เป็นมือกำสองข้างแล้วก็มือกลางอีกหนึ่งข้างนะครับ อันนี้กรงเล็บเหรอ เป็น part ใส่กรงเล็บหรือเปล่าไม่รู้ โอเค เนื้องานดีนะครับ แล้วก็ detail ลายร่องพวกเส้น panel line อะไรไม่ค่อยเยอะนะ ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เขาจะเน้นความคลาสสิกเรียบๆมากกว่านะครับ ถ้าคนที่ชอบตัดเส้นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่าประกอบแล้วน่าจะไม่ค่อยได้ตัดเส้นเท่าไหร่นะครับ ผมว่าตรงจุดของพวกสีขาวเองก็ไม่ได้มีลายร่องอะไรให้ตัดเส้นมาก แล้วก็สีน้ำเงินเองก็แทบจะไม่มีจุดที่ให้ตัดเลยนะถ้าดูตามไอ้ box art ของเขานะ โอเค เดี๋ยวมาดูถุงสีขาวกันบ้างนะครับ แผงสีขาวเนี่ยก็อาจจะมีรายละเอียดต่างๆ อะไรให้เห็นบ้างนะครับ ชึบมีดาบ beam นะครับ เอฟเฟกต์ beam อยู่คู่หนึ่งนะฮะ มีมาให้ด้วยนะครับ ใสๆเลย แล้วก็ในส่วนของสีขาวนะครับ อ่ะ ลองดู detail ดู พวกลายต่างๆ ลายเส้น panel line ต่างๆ ไม่ค่อยมีนะ เนี่ย มันก็จะเป็นขาวเรียบๆไปประมาณเนี้ยนะครับ ก็จะมีลายร่องแบบที่เป็นชัดๆอยู่บ้าง บางจุดนะครับเนี่ย ก็น่าจะบังหมดนะ ไม่มี undergate เลยนะครับ เป็นเกรดตรงๆล้วนๆเลย อันนี้ก็เป็นแผงเบิ้ลนะครับ เป็น D1 นะครับ น่าจะเป็นขาซ้ายขวาอะไรประมาณนี้นะครับ แขนซ้ายขวานะ โอเค ไปดูถุงสุดท้ายกันครับ ถุงสุดท้ายนะครับผมจะเป็นในส่วนของขาเนาะ เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นขาแล้วก็ข้อต่อต่างๆ ดูแล้วสีสันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ มีอยู่ประมาณ 3 สี สีเหลืองก็ไม่มีที่แรกผมนึกว่ามีสีเหลืองด้วย ไอตัวสีเหลืองเนี่ยใช้สติกเกอร์ติดเอานะครับ ถ้าดูตามแผง runner นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ 3 สีนะ สีเทา สีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเท้าเหมือนกันนะครับ เป็นแผงซ้ำจากที่เราดูมาแล้วเมื่อกี้เนาะ งั้นก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ดู detail สีขาวบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ ชุดเกราะตรงขานะครับ ก็ไม่ได้มีลายอะไรเยอะนะครับ ถ้าตัดก็คงจะตัดแค่ตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ย แค่นั้นเองนะครับ แต่โอเคเนื้องานดีแหละ นี่อันนี้หน้าตาของเขา ดูจากหน้าน่าจะใหญ่กว่ากันดั้มประมาณหนึ่งนะครับ น่าจะสักประมาณ Master Grade ได้นะครับ ความสูงอะไรต่างๆนะ ส่วนหัวนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ หมดแล้วแผง runner โอเคครับ เรามาสรุปกันนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Ashsaviour นะครับ เป็นหนึ่งในหุ่นยนต์นะครับในซีรีส์ของ Super Robot War Origin นะครับผมก็เป็นงานของ Bandai Spirit ปี 2025 นี้เลยนะครับ ก็ผมประกอบไปหลากหลายตัวแล้วนะสำหรับในซีรีส์นี้นะครับ ลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผม ในรูปแบบของการประกอบเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะ ก็พอๆกับ high grade ทั่วๆไปนะครับ แต่มันจะมีดีไซน์ที่มันเป็นความคลาสสิกและก็โดดเด่นขึ้นมานะครับ ต่างจากพวกกันดั้มอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับผม โอเค มาดูในส่วนของแผง runner กันนะครับ แผง runner เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับในส่วนของ detail รายละเอียดของตัวชิ้นงานนะครับของตัวหุ่นตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีลายเส้นรายละเอียดนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเยอะเท่าไหร่นะครับเขาจะเน้นความคลาสสิกมากกว่านะครับชุดเกราะสีขาวเนี่ยแทบจะไม่มีจุดให้ตัดเส้นเลยนะ ก็จะมีจุดแค่เป็นเหลี่ยมมุมบ้างนะครับ ให้ตัดบ้างนะครับ แล้วก็สี นะครับของสีน้ำเงินเนาะสีน้ำเงินก็ถือว่าสีเข้มแล้วก็สวยดีนะครับ ก็ไม่ได้มีลายร่องอะไรมาให้ตัดเยอะเหมือนกันนะครับผม เท่าที่เห็นนะครับโทนสีของตัวหุ่นตัวนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 สีนะครับ ก็คือสีน้ำเงิน สีเทา สีขาว แล้วก็สีแดงบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะในส่วนของ ข้อต่อต่างๆนะครับที่เป็นสีเทาก็ถือว่าฉีดงานออกมาได้ดีนะสวยงามนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเศษขี้อะไรนะครับ หรือ ในส่วนของรอยต่างๆ ก็ไม่ได้มีนะครับ ของลุงบานเขาทำงานออกมาได้โอเคอยู่แล้วนะครับผมงานดีเลยนะ จากที่เคยประกอบมาแล้ว 3 ตัวนะครับของซีรีส์นี้ต้องบอกว่าโอเคนะชอบนะครับชอบแทบทุกตัวเลยสำหรับราคานะครับตัว Ashsaviour ตัวนี้นะครับตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่ตามท้องตลาดนะก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 ถึง 1,100 ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตามไปกดไปตามกันได้นะครับสำหรับตัว Ashsaviour ตัวนี้นะครับ ลองเปิดไล่ใหม่ก็ดีนะนอกเหนือจากที่เราเล่นกันดั้มเล่นงานจีนนะครับก็มาลอง Super Robot War Origin อีกลายหนึ่งนะครับของทางลุมบันก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับแล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่สวยด้วยนะครับแล้วก็คลาสสิกมากๆนะครับไม่ซ้ำซากจำเจนะดูตัวหุ่นก็โอ้โคตรเท่เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเรามาแกะกล่องส่องแผงกันนิดหน่อยนะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงกันในอนาคตนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวหลังจากที่ผมต่อตัวนี้เสร็จนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ